โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะตีหนึ่งหรือไม่ก็ตีหนึ่งไปแล้วผมไม่ได้รู้เวลาสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้ดิบๆนะฮะแต่รู้ได้ว่ามันเป็นเกมติดเกาะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกับน้องชายของผมเองสองคนวันนี้นะครับจะมาติดเกาะดูดิว่าเราจะรอดกันหรือเปล่าคืนนี้เดี๋ยวผมไปสร้างห้องกันเลยโอเค
โอเค โอ้เสียงเกมดังมาก
ทำไมปิงมัน100 กว่าวะ
ไม่รู้อ่ะกดไปเถอะปิง190กว่าเลย
โอเคแล้วในที่สุดเราก็มาจอยเข้าห้องได้กว่าจะจอยได้นี่หาแบบวิธี จอยเข้ามาโคตรนานเดี๋ยวเราไปเริ่มมั่วกันดีกว่าเราจะเริ่มมั่วกันณนาทีนี้
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เราอยู่กันบนเครื่องบิน
พี่เฟิร์สหัดข้างดิ
เว้ยหันมาอยู่อุ้ย
ไงพี่เอ้ยต
แล้วเครื่องบินก็ตก
เกาะไว้พี่เกาะไว้พี่เกาะไว้
ก็ไม่มีไว้มีแต่เครื่องบินตอนนี้
เกาะเก้าอี้ เออ ตัวลอยตัวลอยตัวลอย
ตัวลอยกำลังดิ่งลงน้ำกัปตันไม่พูดอะไรหน่อยเหรอทำไมกัปตันไม่นั่งชิวจังวะ
อุ้ย อู้ อ้าว
โอ้ my gosh
อุ้ยเครื่องบินตกน้ำพี่ มานี่ตามมา
ไป ออกทางไหน ออกตรงนี้ เราต้องไปตรงไหน กัปตันกูอยู่ไหน
นี่
เราต้องขึ้นตรงนี้เหรอ แล้วก็โหลดซีน
เฮ้ย
ผมเกิดมาพร้อมกับฉลามหัวค้อนซึ่ง
เชี่ย กังเลกังเลมันพายยังไงวะ
กด
อีพายเหรอ
E ค้าง
เอ้า พี่ทำไงอีค้างมาดิ
กด E ค้างที่ไอเนี้ย
อ๋อ
เต้ยเป็นคนพายเต้ยเป็นคนพายพายเข้าฝั่งพายเข้าฝั่งนี่คือโฆษณาของเกมใน
ไงนี่ไงนี่ไง
3 2 1 ดุดันไม่เกรงใจใครกับแพยางลำนี้ที่กำลังพายเข้าไป
พี่ปล่อยสมอไว้ปล่อยสมอไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะหาย
มันไปสมอไงวะอันนี้คือสมอเหรอ
กดกดใช่ใช่กด E ค้างไว้ปล่อยละ
ปล่อยยังกดแท็บเพื่อดูของ มีอาหาร มีเข็มทิศ
กดเลย กดอะไรให้ดูของนะ
กดแท็บ
ตรงไหนวะ
อะเอาหน้ามันหน้าไปจุ่มหน้าไปจุ่มของที่จะเปิดแล้วก็กดแต่เราสามารถลากได้ปะ
แต่ไม่กดไงวะพี่กดไม่เป็นวะ
กดแท็บเนี่ย ค้างตัวคิวเนี่ยมันจะดูของในตัวเต้ย ไปแล้ว
อืม
เต้ยแพ้ไปแล้ว
แป๊บนึงนะ
กด E
ว่ามีกล่องไม้ด้วยอ่ะ
เราเก็บของไปกองรวมๆกันมีงูไหมวะ
อ๋อนี่ไง
เนี่ยไม่มีงูไหมเนี่ย
ฟังนะพี่มาหมั่นหมั่นมาดูอันนี้ด้วยนะ
เต้ยไปเอาแพไปเอายางมาก่อนเต้ยเอาไอ้นี่มาก่อน
เฮ้ยพี่มันไหลน่ะ มันจอดฝั่งนี้ดีกว่ามันจอดใกล้
เอาไม้พายเราอยู่ไหนเต้ยพายไปพายไป
ๆนี่ พี่หลามมาหลามมา
พายเข้าฝั่งไปเข้าฝั่ง
เอาแล้วมันไฟไปตรงไหนวะเนี่ย
เต้ยมันต้องมานั่งฝั่งพี่สลับกันสลับกันเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
เอาไปมา
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
หลามหลามหลามไอ้เหี้ยพายเป็นวงกลมเลยเหี้ย ไปไอ้ชิบหาย
<laughs> จะรอดไหมเนี่ยอ๋อกูรู้แล้วกดที่ขวาค้างเต้ย ที่วัตถุแล้วมันจะดึง
อะไรอ
เอาขึ้นมาขึ้นมาเกยตื้นเลยเกยตื้นเลย
มึงวะนี่
โอเครู้ละรู้ละรู้ละ
<chuckles>
เอาวางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละโอเคฟาร์ม
เออเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะพี่แค่อะไรอ่ะ
หิน แผ่นอะไรไม่รู้เอามากองรวมกันไว้ก่อนกดชิปเพื่อวิ่ง
พี่ ปิ้งคิวเอาไม่วิ่งเหนื่อยเปลืองทรัพยากร
ไม่ต้องวิ่งเดินเอาเดินเอามีปูอย่าไปยุ่งกับมันเอาอยู่หน้าหาดตอนนี้แหละอยู่ใกล้กับห่วงยางไว้
พี่สมุนไพร สมุนไพรพี่ถ้าจะคราฟของยังไงวะกดแถบเอามันจะตียังไงอะแผ่นนี้จำเป็นพี่
กด เราต้องหาไม้
เออคราฟของไงวะ
โอ้กดตัว C ด้วย
เออนี่ไงมาละนี่ไงได้มาแล้ว
มาได้มีดแล้ว ขั้นตอนแรกในการเอาชีวิตรอดเราต้องหา สิ่งของประทังชีวิต
เชือก เชือกทำไงวะ
เต้ยอันนี้คือ พี่ได้มะพร้าวมาหนึ่งลูกแล้วอันนี้คือต้นปาล์ม ต้นปาล์มแต่มีลูกมะพร้าวคืออะไรวะ
ต้นมะพร้าวนี่ตัดขาดไหมอันนี้ไงมะพร้าว
ตัดไปเลยฮะ ตัดไป ตัดไป ได้แล้ว ตัดได้แต่นานหน่อยยังอ๋อมีมีดยาวเราต้องทำเชือกก่อน
ตีปลาไม่โดนนะพี่ทำไงดีวะ
ต้นที่ตีได้มันจะเรืองแสงได้
ก็นั่นแหละตีไม่โดน
พี่มีมีดยาวเราเริ่มหิวใช่ไหมเต้ยลองโอ้โห
พี่ พี่อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรได้พี่มาอยู่ข้างๆแพนะผมกองไว้
หาของเราไปกองไว้ดีกว่าอย่าเพิ่งมืดนะ
ไฟก่อนไหมพี่
ไฟรอมืดก่อนดีกว่าเต้ยปีนต้นมะพร้าวได้
พี่ยังไงอะ
กด spacebar ค้างที่ต้นมะพร้าวโอ้ยตก
อืม กดสี่ครั้งรัวๆพี่กดสี่ครั้งอ่ะมันจะคราฟมาเลยเว้ย
โอ้
คราฟของที่เรามีเลยเว้ย ต้องกดดูอันนี้ผมได้โคมไฟอ่ะเป็นผ้ามาแล้วอ่ะ
พี่จะตายเกือบตายอ่ะเมื่อกี้ ตกต้นมะพร้าว <laughs> ไอ้ตกต้นปาล์มสรุปมันปาล์มหรือต้นมะพร้าวอะแต่มันเขียนว่าปาล์มเต้ยมาแบกไม้ใหญ่
โคตรนั่นไม่ใช่เหรอ
แบกไม้ใหญ่กลับบ้าน <laughs> ปีนต้นมะพร้าว
อุ๊ย
ต้องหาเหลี่ยม <laughs> ดูท่าปีนดิ กดเอียวเก็บ นั่นแหละ จะเป็นอาหารของเราเย็นนี้
ได้มาเยอะอยู่นะได้มาเยอะอยู่อุ้ย โดนอะไรอ่ะเหี้ยปูหนีบ
ได้แล้วเต้ยอาหารเรา หยิ
แร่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 กดแร่มาเลยอ่ะ
บมาก่อนแล้วกัน เต้ยมืดแล้วเราต้องก่อกองไฟก่อตรงไหนดีวะตรงนี้เลยแล้วกันตรงนี้
พี่มีคบเพลิงอ่ะ
มีไฟแช็กเหรอ
ไม่มีเดี๋ยวเขาจิ้มเอาที่ไฟก็ได้เฮ้ยพี่อาหารกระป๋องยังมีอยู่นะพี่มีอาหารกระป๋องปะล่ะ
มีแค่เต้ยเต้ยหยิบมาคนเดียว
มีเข็มทิศด้วย
เต้ยต้องก่อไฟเราต้องก่อไฟแล้วตอนนี้
มันก่อไฟต้องทำยังไงอ่ะ
นั่นแหละดิก่อไฟ
อ๋อ เอาหินมาหินมาสามก้อน
เก็บเอาเลยเดินเก็บเอาเลย
หินสามหินสาม เราต้องเอาอันเนี้ยมาทำซุ้มไฟก่อนพี่ เอา
ไม้เหรอ
เอาไม้สี่ไม้สี่ทำซุ้มไฟก่อนจะมืดแล้ว
กดแท็บ
หาไม้หาไม้หาไม้ เก็บหินเดี๋ยวผมเก็บหินเอง
ไม้สี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม้สี่ไม้สี่เดี๋ยวเอามากองไว้ให้ผมเลยเดี๋ยวผมทำเอาไว้กองไว้กองไว้กองไว้
ไหนฮะ หาดเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
อยู่นี่นี่
<laughs> วิ่งเลย
เอาพวกไม้พวกหินกองไว้ก่อน
ดรอปไงคิวอ่ะ
คิวคิวดรอปคิวดรอป ไม้เท่าไหร่สี่ใช่ไหม
เยอะเลยอะดูดิขอปอกมะพร้าวกินก่อนแล้วกัน
พี่มะพร้าวเอาไป
มะพร้าวต้องปอกก่อนนะเต้ยก่อไฟกัน
เออเดี๋ยวผมทำมาให้ก่อน
หมดเลย
อันนี้ โอเคแล้วกดยังไง <laughs> กดจุดยังไงพี่
เอ้า
เอ้า พี่
<laughs>
ไม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้อะกดทุบแม่งเลยแล้วกัน
ไม่นะจุดยังไงอะ
ต้องถือไม้เต้ยเราต้องถือไม้
เอาหิน
เต้ยต้องถือไม้ดิ
มากระเทาะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถือไม้ไอ้ไม้กองนี้นี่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  แล้วก็
ลองใส่ดิพี่
ถือไว้ในมือนี่ไงกด E E ต้องปั่นว่ะ
โอ้
โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หิวน้ำอ่ะพี่ต้องต้มน้ำกินปะเนี่ย
นี่นี่นี่ น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวก่อน E แล้วคลิกซ้าย แล้วกด Q ถอยถอยถอย เราต้องปอกอีก
ต้มมันดิ
เอาเนื้อมัน บอกแล้วมะพร้าวสำคัญมากต้นเกม
แบ่งคนละ แบ่งแบ่งแบ่งกันไว้ ไปหามะพร้าวกองไว้พี่
นี่
เอามากองในเรือได้นะเพราะเราจะย้ายอยู่นะเราต้องไปตามตะเวนไปเรื่อยๆนะ
อีกลูก เอาชีวิตรอดก่อน
เอามะพร้าวไว้ก่อนเอามะพร้าวไว้ในเรือก่อนเฮ้ยพี่เฟิร์ส
เฮ้ย อ๋อจุดไฟกันที่เตาเอาเหรอ
ใช่
เตยแยกย้ายกันเตยหาของกินเฮ้ยแล้วไอ้ปูเราทำอะไรมันได้ไอ้เตยค้างคาว
เผา
ค้างคาวค้างคาว มันไอ้เหี้ยโควิดโควิดโควิด <laughs> ทำยังไงได้
เอาไปโยนในไฟกดนั่งกดนั่งก่อนนั่งแล้วกดอีค้าง
ไอ้ปูเนี่ยนะ
อือฮึ
What
<laughs>
the
เออพี่แล้ว
โอ้โหเต้ยลองไหม
มาดิเอามาดิ พี่
<laughs> เอาละฮะ
เอาไอ้พวกนี้เอาพวกนี้ออกจากกรอบไปไหม
สวัสดีครับผมแบกิวและตอนนี้ผมจะสาธิตการจุดไฟกลางป่าโดยที่ไม่มีไฟแช็กให้ดูกันนะฮะ
ผม
<laughs> ก่อนอื่นเลยเราต้องมีเศษไม้แบบนี้แห้งๆเลยนะฮะ เสร็จแล้วคลิกซ้ายคลิกขวา
เอ้ย
เสร็จแล้วคุณก็ปั่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ
เอ้ย
<laughs> ปั่นไปเรื่อยๆจนไฟมันติดนะนั่นเลยฮะ
อู้
<laughs>
ที่น่าสกายพ
ลองีดิย่างปู
่ต้องเรียกแร่ก่อนต้องแร่ก่อน
เรา ต้องเสียบไม้ปะหรือว่าอะไร
ต้องแร่ก่อนต้องแร่ก่อน
เต้ยเอามีดไหมมีดยาวพี่ไหมเดี๋ยวพี่ทำใหม่
เอาอันไหนได้แล้วเนี่ยได้เนื้อมาได้เนื้อปูมาพี่
อ่ะ แล้วย่างหรือว่ากินได้เลย
แล้วก็กด E นี่ไงเห็นไหมพี่มาดูไม่เสียบไม้ออโต้เลย
เสียบไม้ออโต้
ดิเชื่ออะไรวะน่ะโควิด
โควิดเต็มเลยเต้ยมีเข็มทิศใช่ปะเต้ยต้องเป็นคนขับเรือ
เฮ้ย มี โอ้ยกว้างอยู่นะพี่เนี่ยในแถวลมแถวเรืออะไรได้ว่ายน้ำไปสำรวจยัง
ยังเราด้วยขอทำมีดก่อน
พี่นี่คืออะไรอ่ะ คลิกอะไรนะคลิกซ้ายค้างใช่ไหม
คลิกขวากดแท็บ กดแท็บดูได้เลยเต้ยมันคืออะไรไม่รู้ไม่น่าสำคัญต่อเรา
ที่มีดตกน้ำ
ฮะ
มีดตกน้ำอ๋อเดี๋ยวละ
กูเพิ่งคาบ้านใหม่มาตกน้ำเลยฉลาดไหมเนี่ยเต้ย
ไอ้ครับเหล็กมากันดึงแหละดึงเหล็กนี่มา
ขึ้นยังไงวะ
เฮ้ย level up มันแร่เหรอแร่เหล็กได้ปะ
ไม่ได้เราต้องใช้ของที่เก็บทรัพยากร
ไม่ได้อะ
ทรัพยากรอะไรวะทรัพยากรก่อน ทรัพยากรวะเรามาเช็คต้นปาล์มอีกทีว่ามีลูกเช็คหมดทุกต้นยังไงเต้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เฟิร์สมาดูนี่มะพร้าวเต็มเรือเลยพี่เฟิร์สมะพร้าวเต็มเรือเลย
อยู่เรือไหน
เนี่ยเรือเนี่ยใช่ปะมะพร้าวปะวะไม่ใช่ไม่ใช่มะพร้าวมันคืออะไรโอ้ยนี่ไงตัดเชือกลูกทองลูกทองลูกทองเอาไว้ทำของงั้นเอาก่อนนี้เป็นบ้านเอาในก่อนนี้เป็นบ้านแล้วกันแล้วเราเข้าไปหาของมา
มาได้ไหมล่ะ แต่เราต้องทำที่พักก่อนเราจะได้มีที่นอนพักว่ะ
จากเกาะอื่น มันสามารถขี่เครื่องบินได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ขี่เครื่องบินคือตอนจบเกมไงขี่เครื่องบินกลับบ้าน ถูกไหมถ้าจำไม่ผิดเราต้องทำที่พักก่อนเราต้องใช้เชือกต้องเห็นเกาะฝั่งนู้นป่ะ
เฮ้ยผมเป็นอะไรเหนื่อยๆเหรอ ไหน
น่ะ
นั่นมันเรือปางไม่ใช่เหรอ
ไม่เลยเรือปางไปจะมีเกาะอยู่เห็นป่ะ
พี่ปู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 
ปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โต
นี่ไงพี่เห็นไม้เสียบปูนั่นไหมที่นี่คืออะไรอะหิน
มันคือล็อกล็อกก็คือกองหินมันต้องมีสิวก่อนป่ะสิวไม่มีเอาสิวไปก่อนละกันเยอะโอเคงั้นคงต้องพึ่งมะพร้าวก่อนให้ความรู้นิดหนึ่งนะฮะมะพร้าวไม่ควรกินเยอะนะฮะ ถึงแม้เราจะอดอยากขนาดไหนมันจะท้องเสียนะฮะสำหรับมะพร้าว
ตัวนี้อยากครับเชือกมาก
มาหมดก่อนแล้วอะตอนเนี้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมดพี่มาช่วยเก็บหน่อยผมเอา เนื้อมาปิ้งกัน
มีเนื้ออะไรบ้างตอนนี้เราต้องทำฉมวกแทงปลาแล้วเต้ยเต้ยดูพี่ถืออะไรมา <laughs> แอบยังเนียนอ่ะเนี่ย แล้วเราก็ได้ใบปลามา1 2 3 4เราจะอยู่เกาะนี้จริงๆเหรอเต้ย
อืม
เราอยู่เกาะนี้เลยล่ะ
ใช่เอาก่อนนี้แหละ
โอเค
ก็ตอนพี่ดับไปอะ
เราจะเอาที่พักไว้ตรงไหนดีนะเต้ย
เอาตามสะดวกพี่เลยอะ
งั้นที่พักก็ต้องไว้สูงๆหน่อย นี่คือที่พักของเรานะ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เผลอกินเนื้อปูดิบ
เรียบร้อย เต้ยมากด save ก่อนนี่มากด
เออ
save นี่ก่อน
ใช่หิวน้ำมาก
มะพร้าวมะพร้าว มาไปปอกให้ปอกให้หันมาข้างหลัง
โอ้บอกเลย
เอา
กดอะไรนะกด E เหรอ
กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายเดิมแล้วก็วางเลยอันนั้นอีกอันหนึ่งน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็จะปอกไว้
กดไว้ก่อน โอ้น้ำก็มาหลอดที่สามแล้วพี่
ปอกไว้
มีสามหลอดของพี่มีที่กี่หลอด
ของพี่มี4 ถึง 5
พี่เนี่ยเนื้อปูอ่ะ
เราต้องไปหามะพร้าวก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีเติมมากด E ค้างตรงนี้ก่อนกด E ค้างแล้วกดตรงกลาง
ผมเอาของกินไปใส่ในกระเป๋าเรือก่อนโอเคพี่
เราต้องเลเวล2 ก่อน
มันเอาใส่ในกระเป๋าเรือได้ด้วยโอเคมทิดกับอันนี้ใส่ในกระเป๋าเรือไว้ละหั่นกระป๋อง
ไฟมันมีหมดแล้วนะ เอาของกินใส่ไปก่อนเต้ยเราต้องไปเกาะนู้นแล้ว
ใช่ใช่แป๊บนึง
ขอดู
แต่ไอเนื้อ
หอกใช้แค่ไม้โอเค
พี่กินไหมเนื้อปูย่าง
ค่าหิวพี่เต็มอยู่
เฮ้ยมันไม่ใช่ปูย่างมันดิบอยู่นี่หวะ
ยังไม่ได้ย่างไฟดับเมื่อกี้พี่ลงน้ำแล้วพี่โดนอ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่ในน้ำปูปูปู
มันไม่เอ้ยปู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 
นี
เออ่
ได้อาหารเช้าแล้วมึง
แน่นอนว่าเลยนะพี่มันกองเล็กเปล่าวะไฟอ่ะคือมันดับอ่ะ
เหี้ยเต้ยคว่ำไปเลยสัตว์คว่ำ
อุ้ย เฮีย เฮ้ยพี่มันคว้าพี่ออกมาก่อนเฮียเอ้ย เฮีย แล้วมันจะพลิกยังไงเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ลากลงไปลากลงไปน้ำจะเหลือ2 ขีดแล้ว
ขึ้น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 
ไปเต้ยพายแผนกพายเหมือนเดิมมึงอะ
พี่เข็มทิศพี่เข็มทิศในกระเป๋านะฮะดูดูเอา
ไปเกาะก่อนตอนนี้เราต้องการลูกมะพร้าวด่วนๆได้เลย
หัวหน้าน่ะเห็นปะ โอ้
เอา ไปไหนมึงไปไหน
มันบังคับไม่ได้เขาโคตรยากอะเย้ย
ยังอยู่เงี้ยวนอยู่กลางทะเลเฮ้ยเอาป่ะ หมอนี่มันขับเป็น โอ้ยเมา เฮ้ย
เออ เออ
ไอ้เต้ยฉลาม
เออ
ไอ้เต้ยฉลาม
เออ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ๋อแล้วมันจะโค้งมาไหนเนี่ย
ไอ้เต้ยฉลาม
ไม่รู้ไม่เห็น ไปเกาะก่อน
ฉลามไม่ชอบงับคนแต่ผมไม่ชอบคุณเลยงับ
ฉลามหัวค้อนเราจะตายกันหมดพี่
คลื่นแรงว่ะเต้ยเราต้องถึง <laughs> เราต้องถึง เราต้อง
มึงน่ากลัวอยู่วะทำไมไม่โคตรน่ากลัวเลยวะพี่
<laughs> นั่นดี
น้ำทะเลเริ่มเป็นสีดำแล้ววะ
แล้วพี่เป็นคนที่กลัว น้ำลึกด้วย แล้วกูตกไปกู
เออผมก็เป็นพี่ผมก็เป็นคนกลัวน้ำลึกเหี้ยแม่งน้ำทำไมสีดำรู้ว่าพี่แม่งน้ำโคตรน่ากลัว
เนี่ยฝนตกใช่ไหมเนี่ยเออฝนตกเนี่ยพายุเข้า
ใช่เหรอ แต่มันก็ทรัพยากรเยอะอยู่เลยพี่มันรับไปหลายเกาะเฮ้ยพี่ไม่ได้ดูเข็มทิศเหรอบ้านเราอยู่ทิศไหนอะดูทิศด้วยดูทิศด้วยกลับบ้านไม่ถูกนะ
ในที่สุดโอ้ย ฉลามว่ายชนเรือ
โอ้ยอุดมสมบูรณ์มาก
พี่ว่ามีหมูป่า
แล้วทำไมน้ำ
พี่ว่ามีงูอ่ะ
เดินดีๆนะบอกก่อนทำไมน้ำที่นี่เป็นสีดำอะ
อะไรลูกมะพร้าวเลย ไอ้เต้ยหมูป่า
จุ๋ม เออ
มาหากู
พี่เฟิร์ส ลาก่อนพี่
อ่า
เฮ้ยลุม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  อุ้ย
ได้โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เชื่อได้เนื้อมาเยอะมาก
จริงเหรอ
เออ
ถ้าเกาะนี้ไม่มี
แต่พี่ไปหามะพร้าวให้หน่อยพี่ไปหามะพร้าวให้หน่อยผมน้ำไม่เหลือละ
อ๋อ I need water
เชื่อแร่ไม่หมดสักทีอ่ะ
งูมันจะอยู่ไงวะงูอ่ะ
มันจะ ซุ่มโป่งอุ้ยได้เนื้อหมูมาสองอันเลยเหรอ
เต้ยกี่ขีด
สองอัน
เต้ยกี่ขีด
ผลขีด <laughs> ไม่มีเลย
ปอกเอาปอกเอาเต้ยลองสำรวจเรือไหมอุ้ยเต้ยตรงนั้นมีเรือยักษ์ เห็นไหม เรือทหารเลยอะเนี่ยข้างหน้าเห็นไหม ไอ้เต้ยงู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 ไม่ไม่ เฮ้ย
เฮ้ยกูพี่แทงมันดิพี่มันมานี่แล้ว
เฮ้ยงูงู
เอามันเอาเนื้อมัน
มึงแทงดิกูกลัวงู
พี่เอาไม้มาดิเอาไม้มาเร็วๆจะโดนฉกตายนะ
เล็งเหรอ
เนี่ย
เราต้องทำยังไง
อยู่นี่อยู่เนี่ยเขามองไม่เห็น เออ
ไม่
เฮ้ยมันเอาไม้พี่ไปด้วย
แล้วมันเอาไม้กูไปทำไม
เฮ้ยมันตามผม
อ่ะแต่กูไม่มีไม้
มันมาแล้ว
ไม่ตายเหรอวะมันอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ที่เดิมเลยมันเอาไม้พี่ไปด้วย
เฮ้ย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  อ้าวเชี่ยไม่โดน
เอาไม่ลง
<laughs> ไม่งเอ้ย
มันตายแล้ว
เต้ยแร่มัน ยี่สยอง โอ้โหดึกดื่อยมากเลยตอนมันเลื้อยมาน่ะ
อู้ เป็นเนื้อหมดแล้วเนื้องู
อ่ะฮะโอ้โห โอ้โห เต้ยพี่ตกต้นไม้
ขาหัก พี่เดินกระเพกไงล่ะ
ตกต้นไม้ Oh my gosh โอ้
พี่เดินไปเป็นกระเพกไงล่ะผมเห็นพี่เดินกระเพกอะ
ตกต้นไม้ดูต้นอย่างสูงเลยเห็นไหมต้นนั้นน่ะ
พี่ทำไมผมทำอะไรไม่ได้วะอุ้ยงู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  งู พี่เฟิร์สเจองูอีกแล้ว
เต้ยกูกระเพกไอ้เต้ยเอาหอกทิ่มไอ้เต้ยมีหมูป่าข้างบน มันเกิดไหม
มันเรียกใหม่หรอ
เออมันเกิดไหมไอ้เต้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ย
เฮ้ยโดนฉกเรียบร้อยโดนฉกฮะ
มันมีหมูป่าด้วยเต้ยหมูป่าสู้ยาก
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่งูพิษป่ะ
เต้ยเลือดพี่ปิ่มแล้ว
พี่มันงูพิษป่ะหรือว่าไงเฮียไม่ที่ไม่โดนสักอันเลย ไว้นี่แหละ
เหลือหมูป่าข้างบนแต่ช่างมันเรามีเนื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวย่างเนื้อไว้ก่อนก็ได้พี่ดังไฟเอาหิงไฟตรงนี้ก่อนนะอุ้ย อุ้ยปูยักษ์พี่เชี่ยเชี่ยจะตายจะตายตายปูตัวก็ใหญ่เลย พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส
กูกระเพกอยู่
พี่เฟิร์สช่วยด้วย
มึงอยู่ไหน
ด้วยเนี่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 ย
ช่วยไงอะ
จะตายผมจะตายแล้ว พี่แทงดิ
กูก็จะตายเหมือนกันนะเต้ย่
พี
โอ้โห เรียบร้อย
เย้ย เกิดไงเนี่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่จบจริงๆแล้วเพราะว่าพวกเราตายห่ากันนะฮะ ไม่ได้ตายเพราะอะไรตายเพราะตกต้นไม้ฮะหลักๆ
ไอ้เหี้ยกูเจ็บสิปูตัวเบลเลย
สำหรับคลิปหน้าเราจะรอดกันหรือเปล่านะฮะไว้มาติดตามกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ